แน่นอนว่าเพิ่งจะเป็นวันแรกของการเปิดประเทศดังนั้น เรื่องของการเตรียมความพร้อมทำความเข้าใจกับกระบวนการต่างๆ ในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะยังต้องกินเวลาอีกสักหน่อยนะคะ กว่าที่นักท่องเที่ยวจะทยอยเริ่มเข้ามา แต่จุดหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะคึกคักมากกว่าพื้นที่อื่นๆ เพราะว่าก็แซนด์บ็อกซ์นำร่องกันมาตั้งแต่กลางปีก็คือที่ภูเก็ตนะคะ เมื่อช่วงเช้ามีเที่ยวบินจากซูริกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ บินตรงมาลงที่จังหวัดภูเก็ต กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีเที่ยวบินปฐมฤกษ์ที่บินตรงมาจากคาซัคสถาน เข้าสู่จังหวัดภูเก็ตแล้ว ตอนนี้บรรยากาศในการท่องเที่ยวในภูเก็ตคึกคักทีเดียวนะคะ ติดตามกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากย่านเมืองเก่าอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ คุณติชิลาคะ
ประเดิมเปิดประเทศวันแรกนะคะ วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสายการบินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นนำนักท่องเที่ยว 227 คนเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเงื่อนไขที่แตกต่างไปหลังจากที่มีการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสและผ่านการคัดกรองไวรัสโควิด -19 นั้น สามารถที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆ ได้โดยเสรี โดยไม่ต้องผ่านการกักตัวค่ะทำให้บรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตนั้นถือว่าคึกคักมากขึ้นนะคะ ค่ำคืนก่อนเปิดประเทศบนถนนถลางย่านเมืองเก่าถูกเปลี่ยนให้เป็นถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่ แหล่งรวมการจำหน่ายสินค้าอาหารและการแสดงเพื่อปลุกการท่องเที่ยวบนเกาะภูเก็ตนะคะ โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติออกมาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อของจำนวนมากค่ะ เจ้าของร้านขายสินค้าแฮนด์เมดที่นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสินค้าที่ระลึกบอกนะคะว่าในช่วงการปิดประเทศจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 นั้นทำให้ครอบครัวแทบจะไม่มีรายได้ค่ะ และต้องนำเงินออมมาใช้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ การกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งทำให้มีโอกาสในการค้าขายมากขึ้น แต่ว่าโดยส่วนตัวก็ต้องระวังตัวเองสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ออกมาขายของค่ะ
เลยนี่ไม่มีรายได้เลย พอเริ่มมีได้พอเริ่มดีขึ้นพอได้มีกินมีใช้บ้าง
อาทิตย์ที่สองดีกว่าอาทิตย์แรกไหมคะดูนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
แต่วันนี้อากาศไม่ดีแต่ก็โอเคอยู่นะนักท่องเที่ยวเยอะขึ้น
Yes, they must come here. It's good and safe and very nice, good weather, warm people. Yeah, I think it's a great place to be.
นักท่องเที่ยวชาวออสเตรียที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยและจังหวัดภูเก็ตครั้งแรกคู่นี้บอกนะคะว่าประทับใจในความน่ารักของคนไทย อาหารที่นี่อากาศที่นี่ก็รู้สึกดีนะคะ และก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ และการเปิดประเทศของไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ
เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ก็คือ ทุกฝ่ายนะฮะทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ ผู้ที่ให้บริการนะครับ จะต้องการ์ดไม่ตกครับผม
ส่วนที่ด่านท่าฉัตรไชยมีประชาชนจำนวนมากนะคะทยอยเดินทางเข้าสู่เกาะภูเก็ตจากการสังเกตนะคะเริ่มเห็นภาพของผู้คนที่อยู่นอกภูมิลำเนาทยอยขนย้ายข้าวของกลับมาบ้างแล้วนะคะหลังการเปิดประเทศและการท่องเที่ยวที่ค่อยๆกระเตื้องขึ้นค่ะโดยเฉพาะเมื่อจังหวัดภูเก็ตได้ผ่อนปลนให้เข้าสู่จังหวัดได้หากมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสโดยไม่ต้องผ่านการตรวจสอบไวรัสโควิด -19 นะคะแต่ว่าผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดก็ยังจำเป็นต้องผ่านการคัดกรองค่ะโดยเจ้าหน้าที่นั้นได้ตรวจสอบเอกสารอย่างเข้มข้นนะคะโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมากับรถโดยสารประจำทางที่ต้องลงจากรถเพื่อตรวจเอกสารเป็นรายบุคคลซึ่งต้องใช้บัตรประชาชนแนบกับเอกสารการฉีดวัคซีนให้ตรงกันนะคะเพื่อป้องกันการใช้เอกสารของบุคคลอื่นเข้าสู่จังหวัดค่ะ แม้ว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นจะเปิดรับนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมแต่ก็ยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขนะคะคือนักท่องเที่ยวจะต้องได้รับวัคซีนครบโดสผ่านการตรวจคัดกรองไวรัสโควิด -19 และต้องอยู่ในจังหวัดภูเก็ต 7 วันก่อนเดินทางออกไปท่องเที่ยวต่อในจังหวัดพังงากระบี่และอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นะคะแต่หลังการเปิดประเทศในวันนี้นักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนครบโดสผ่านการตรวจคัดกรองไวรัสโควิด -19 สามารถท่องเที่ยวได้อย่างเสรีโดยไม่มีการกักตัวค่ะทำให้ช่วงเช้าวันนี้นะคะสายการบินที่บินตรงจากเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์มายังจังหวัดภูเก็ตกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อเวลา 6 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะโดยมีผู้โดยสารทั้งสิ้น 227 คนนะคะหลังจากเมื่อวานนี้มีสายการบินแอร์อัสตานาซึ่งเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์บินตรงจากประเทศคาซัคสถานมีผู้โดยสาร 165 คนมายังเกาะภูเก็ตโดยคาดว่าจะมีอีกกว่า 6 สายการบินที่เตรียมบินในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะนี่เป็นย่านเมืองเก่าซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของเกาะภูเก็ตค่ะโดยตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงช่วงเช้าก็มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาที่นี่มากขึ้นนะคะและแน่นอนค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่เองรวมถึงชาวบ้านเองก็ขอให้นักท่องเที่ยวนั้นสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะเพื่อป้องกันการระบาดค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากเกาะภูเก็ตค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ